รำอ่อน 1 กิโลและเนื้อมะขวิดที่เอาเม็ดออกแล้ว 1 กิโลถ้าผสมรวมกันแล้วบ่มไว้ตามระยะเวลาเราจะได้อะไรไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ มาผสมรวมกัน หลังจากนั้นนะครับ เราผสมรวมกันดีแล้วเราก็ เก็บใส่ภาชนะของเราแล้วก็ใส่ลงไปโดยที่เราไม่ต้องกดนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาภาชนะของเราไว้นะครับ ปิดฝาแล้วบ่มไว้ตามระยะเวลา เมื่อระยะเวลาผ่านไป 1 เดือนก็จะกลายเป็นเหยื่อตกปลาเราก็จะสามารถนำไปปั้นตะกร้อตกปลาได้เลยนะครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไป 1 ปีนะครับ สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นหัวเชื้อมะขวิดนะครับ เราก็จะสามารถนำ2กำมือไปผสมเหยื่อตกปลาต่อ 1 กิโล แต่เมื่อเวลาผ่านไป 2 ปีนะครับ สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นชิปมะขวิดนะครับ เมื่อกลายเป็นชิปแล้วเราก็จะใช้แค่1กำมือในการที่จะไปผสมเหยื่อตกปลาต่อ 1 กิโลนั่นเองนะครับผม